สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by 1นะคะ ช่องทางติดต่อของเรามีแฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ ส่งรูปได้นะ มาสอบถามกันได้ แล้วก็ YouTube ช่องนี้นะคะ คอมเมนต์ถามกันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาหนึ่งลงคลิปใหม่ๆนะ สำหรับการสนับสนุนช่องนะคะ ก็ง่ายๆเพียงแค่อย่ากดข้ามเวลามีโฆษณานะคะ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ถ้ามีรายได้เพิ่มหนึ่งก็จะได้ไปซื้อกุหลาบพันธุ์ใหม่ๆ ปุ๋ยใหม่ๆ มาลองให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าผลที่ใช้เป็นยังไงเนาะ โอเค เราก็มาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะมีฝนตกหนักอยู่บ่อยๆนะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นหรือทั้งวันเลยนะคะ กุหลาบที่ออกมาช่วงนี้เนี่ยก็จะ มีทั้งสวยและไม่สวยบ้างนะคะ แล้วแต่จังหวะที่เขาบานออกมานะคะ สำหรับต้นนี้เป็นอะคาเดเมียนะคะ ก็บานช่วงที่ฝนทิ้งช่วงพอดีนะคะ เขาก็เลยรอดนะคะ ส่วนต้นนี้เป็น เฮอร์โซกินคริสติน่านะคะ บานช่วงที่ฝนมานะคะ ก็จะช้ำๆนิดนึง ส่วนต้นนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะคริสโตเฟอร์มาโลนะคะ บานช่วงที่ฝนมานิดนึง แต่ว่ายังไม่บานเต็มที่ก็เลยรอดไป สำหรับต้นนี้ก็จะเป็น มาตุระนะคะ ก็ ออกดอกบ่อยมากเลยค่ะช่วงนี้ เหมือนเขาจะชอบช่วงหน้าฝนกับช่วงฤดูร้อนนะคะ เท่าที่สังเกต แต่เดี๋ยวรอดูหน้าหนาวอีกทีว่าเขาจะออกดอกดีหรือเปล่านะคะ ค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เป็นพลูมนะคะ น้องพลูมนี้กลีบเขาจะบางนะคะ ก็จะแบบออกดอกได้แบบ ยังไงอะถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยเขาก็จะแบบมีเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วใบดอกเขาจะช้ำนะคะ อาจจะไม่บานเลยทีเดียวนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นชื่อคอคัสนะคะ เป็นกุหลาบของเดวิดออสตินนะคะ เป็นแนวทรงพุ่มสูงนะคะ แล้วก็กิ่งเขาจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ วันก่อนมีเพื่อนคนนึงเขาทักมาในแฟนเพจนะคะ แล้วมาถามหนึ่งว่าเนี่ยปลูกกุหลาบไม่ค่อยโตเลยอะไรอย่างเงี้ย กิ่งไม่ค่อยใหญ่เลยจะทำให้กิ่งใหญ่ได้ไหม ถ้าเป็นสายพันธุ์ที่เป็นทรงพุ่มอะค่ะ บางอันเนี่ยเขาจะกิ่งเล็กๆนะคะ ไม่ได้กิ่งใหญ่นะ เพื่อนๆต้องสังเกตดูนะคะ สังเกตง่ายๆก็คือตรงกิ่งกระโดงอะค่ะ ว่ากิ่งกระโดงเขาใหญ่หรือเล็กนะคะ ถ้ากิ่งกระโดงเขาเล็กๆ ก็แปลว่ากิ่งเขาอาจจะเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆเหมือนต้นนี้เนี่ยกิ่งก็ออกจากแนวกลางๆนะคะ ไม่ถึงกับใหญ่มาก เขาก็จะเป็นแนวทรงพุ่มนะคะ เป็นกุหลาบพุ่มไม่ได้เป็นกุหลาบตัดดอกนะคะ ออกดอกเป็นพวงนะคะ เป็นกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ ชื่อฟีเยอร์นะคะ ต้นนี้ค่อนข้างจะ เป็นโรคราได้ง่ายนะคะ แต่ว่าเขาออกดอกดกนะคะ ปัจจุบันนี้ต้นนี้ซีม่องเท่งไปแล้วนะคะ ต่อไปหนึ่งจะไม่ซื้อมาแล้วนะคะ เขาออกดอกดกก็จริง แต่ว่าเป็นราได้ง่ายมากๆ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งซื้อมาช่วงที่เป็นหน้าฝนด้วยนะคะ แล้วก็เขาอาจจะแบบ ถูกแช่แบบในน้ำมาด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะมีรากเน่าแล้วก็ ป่วยมาแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายเขาก็เลยตายไปแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นไดแบ็กจนถึงกะโหลกนะคะ ก็ลาก่อนนะคะสำหรับพันนี้ขอเก็บภาพไว้ในความทรงจำไว้ดูเล่นนะคะ ต่อไปจะไม่ซื้อแล้วนะคะ ค่ะมันก็มีแบบนี้ค่ะ เวลาเราซื้อกุหลาบมาก็บางทีเราชอบในความสวยเขาเนาะแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าต้นไหนที่แบบซื้อมาแล้วตายหนึ่งก็จะไม่ซื้ออีกนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะคือออกุสตาหลุยนะคะ ถามว่าเขาเป็นกุหลาบที่ทนไหมก็ถือว่าทนระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นหนึ่งใน กุหลาบที่ป่วยช่วง2 เดือนที่แล้วนะคะ แต่ว่าก็สวยออกดอกแบบพอออกดอกแล้วก็ยังคงแบบเป็นดอกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นซูเคร่นะคะซูเคร่นี้แปลว่าน้ำตาลนะคะ ก็เป็นกุหลาบญี่ปุ่นนะคะกลิ่นหอมแรงนะคะ แล้วก็เป็นทรงพุ่มไม่สูงไม่ใหญ่นะคะทรงพุ่มเตี้ยๆก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ อยู่คอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกนะคะ หนามเขาก็ไม่เยอะมาก แล้วก็ออกดอกดกด้วยนะคะ แล้วก็ดอกเขาค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็ ออกดอกรอบดอกเนี่ยค่อนข้างไวนะคะ ถ้าเกิดต้นสมบูรณ์นี่คือออกดอกสะพรั่งทั้งต้นเลย ต้นนี้นะคะก็เป็น1ใน20 1ใน20ต้นที่2 เดือนที่ตอนที่1ไม่ค่อยได้ดูแลแล้วป่วยหนักกันนะคะ ก็แบบฟื้นตัวได้ไว อันดับต้นๆนะคะ ของสายพันธุ์ต่างๆ วันนี้นะคะหนึ่งจะมาบอกหลาย ๆ เรื่องที่หลายคนน่ะหนึ่งคิดว่าน่าจะแบบละเลยแล้วก็ไม่รู้นะคะ อาจจะไม่รู้ก็คือสิ่งแรกเลยนะคะ ถึงแม้ว่าดินกุหลาบเนี่ยเขาจะเป็นดินที่โปร่งตามที่สูตรที่หนึ่งบอกนะคะ แต่เราก็ควรที่จะมีการพรวนดิน แล้วก็จะต้องใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยที่เป็นพวกขี้วัว ขี้จิ้งหรีด ขี้ไก่ แนวนั้นนะคะ ปุ๋ยธรรมชาติอะค่ะ ปุ๋ยชีวภาพอะไรอย่างเงี้ยให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าการใส่ปุ๋ยต่อเนื่อง ปุ๋ยเคมีนะคะต่อเนื่องบ่อยๆอะมันจะทำให้ดินเนี่ยมีสภาพเป็นกรดนะคะ แล้วจะเกิด ผลเสียต่อต้นกุหลาบของเราอาจจะเกิดโรค ต่างๆได้ง่ายขึ้น ป่วยได้ง่ายขึ้นนะคะ เหมือนเขามีค่าพวกไนโตรเจนสูงเกินไป แล้วเกิดให้การบวมน้ำ พอต้นกุหลาบเนี่ยบวมน้ำนะคะ ก็จะมี เป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ พวกเขาเรียกอะไรนะแมลงต่างๆโรคต่างๆเนี่ยมารุมเร้าได้ง่ายนะคะ การที่เราเอาปุ๋ยหมักหรือพวกปุ๋ยชีวภาพอะค่ะมาใช้ปรับสภาพดินด้วย โดยอาจจะใส่ สัปดาห์เว้นสัปดาห์ช่วงวันศุกร์อะค่ะ ทุกๆวันศุกร์ที่2กับ4ของเดือน อย่างนี้ก็ได้จำง่ายดี กับถ้าเกิดเราใส่ปุ๋ยเคมีก็ใส่ทุกวันจันทร์ใช่ไหมคะ ทุกวันจันทร์อยู่แล้วเนาะประมาณครึ่งช้อนชาสำหรับต้นที่รากน้อย หรือถ้าเป็นพวกที่รากเยอะๆก็อาจจะ 1-2 ช้อนชานะคะ เพื่อนๆจะต้องสังเกตดูนะ อันนี้เป็นสูตรที่ไม่ตายตัวนะคะ เราจะต้องสังเกต สายพันธุ์ของกุหลาบของเราเนี่ยว่าหลังจากเราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย เขามีผลยังไงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกุหลาบเนี่ยเขาจะแสดงอาการไม่เกิน1อาทิตย์อะค่ะ ว่ามากหรือน้อยเกินไปนะคะ ถ้ามากเกินไปเขาก็จะมีอาการใบไหม้นะคะ อย่างที่หนึ่งเคยบอกเพื่อนๆคือใบเขาจะเป็นขอบสีน้ำตาลนะคะ ไม่ไหม้นะคะ เสียดายเครื่องมือถือเครื่องนี้เนี่ยพอดีมันถูกล้างเครื่องไปนะคะ ภาพเลยหายไปหมดเลย ยังไงก็ลองไปดูในคลิปนี้ดูนะคะ EP ที่ 33 นะคะ เป็นอาการใบไหม้ของ เฮอร์โซกินคริสติน่านะคะ ค่ะ การพรวนดินนะคะ ก็พรวนไม่ยากค่ะ ก็เน้นพรวนข้างๆนะคะ พยายามเน้นให้ ตรงส่วนก้นกระถางอะค่ะ ดินก้นกระถางอะขึ้นมานะคะ เพื่อที่ว่าเป็นการพลิกดินนะคะ ที่แบบเขาอาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นดินเลนดินอะไรอย่างเงี้ย ให้ขึ้นมาตากแดดบ้างนะคะ โดนแดดบ้าง การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ดินโปร่งขึ้นนะคะ แล้วก็รากเดินดีขึ้นนะคะ อีกทั้งยังเป็น จังหวะที่เราสามารถ ช่วยเขาในเรื่องของการกำจัดพวก เขาเรียกอะไรนะ พวกวัชพืชต่างๆ พวกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยนะคะ อีกทั้งเราเป็นการสำรวจดินของเราว่าเป็นดินที่เสื่อมหรือยังนะคะด้วยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยการพรวนดิน ทุกๆประมาณสัก2อาทิตย์หรือ1อาทิตย์ครั้งอะค่ะ ก็จะช่วยให้ ต้นกุหลาบของเราเนี่ย ไม่เป็นพวกเขาเรียกอะไรนะรากเน่าเนาะเพราะว่าดินไม่แฉะเกินไปอะค่ะ เหมือนมันเป็นการได้เอาดินขึ้นมาตากแดดฆ่าพวกเชื้อราที่มันอยู่ในกระถางในดินของเราไปในตัวด้วยนะคะฆ่าเชื้อโรคไปในตัว ก็ พยายามพรวนดินกันด้วยนะคะ อันนี้หนึ่งคิดว่ามือใหม่หลายๆคน หรือมือเก่าหลายๆคนอาจจะละเลยนะคะ ส่วนสิ่งที่2นะคะก็คือการล้างน้ำหรือล้างใบนะคะ กุหลาบค่ะ ทุกๆเช้านะคะ แม้วันที่ฝนตกก็ควรจะล้างนะคะหนึ่งลองและถ้าเกิดเราล้างทุกวันเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการล้างพวก ฝนที่ตกกลางคืนหรือ พวกน้ำค้างนะคะ หรือไข่แมลงที่มาไข่กลางคืน หรืออาจจะกลางวันที่อยู่ใต้ใบอะไรเงี้ย เป็นการล้างสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ช่วยให้กุหลาบของเราเนี่ย ลดการเป็นเชื้อราได้นะคะ ความชื้นบวกกับความร้อนนะคะ บ่อยๆทุกๆวันเนี่ยกุหลาบส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเชื้อราค่ะ ก็การล้างด้วยน้ำประปาก็น้ำประปามีคลอรีนเนาะหนึ่งว่าก็ช่วยในส่วนของการกำจัดพวกเชื้อราได้ดีระดับหนึ่งทีเดียวนะคะสำหรับคนที่อยู่ในเมืองเนาะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่3นะคะหลายๆคนอาจจะละเลยคือการปล่อยดอกทิ้งไว้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อยากให้เพื่อนๆตัดตั้งแต่เขาแรกแย้มนะคะจะช่วยลดการสูญเสียพลังงานที่สะสมของต้นได้นะคะ ค่ะแล้วก็ พยายามเด็ดดอกที่บานหรือโรยแล้วนะคะออกนะคะถึงแม้จะเหลือเพียงแค่กลีบเลี้ยงกับเกสรนะคะถ้าเรายังปล่อยไว้เนี่ยเขาก็จะยังสูญเสียพลังงานที่ควรจะสะสมในต้นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งต่อมาที่สำคัญอีกอย่างนะคะก็คือการสำรวจว่ากิ่งเป็นไดแบ็กหรือเปล่านะคะถ้าเป็นนะคะถ้าเกิดสำหรับเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราสามารถตัดแต่งกิ่งได้นะคะโดยที่จะ ไม่ค่อยเกิดการรามต่อของไดแบ็กเท่าไหร่แต่ถ้าหน้าฝนเนี่ยไม่แนะนำให้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ขอแนะนำให้เป็นการหักกิ่งแทนนะคะหรือพับกิ่งอะค่ะแบบนี้นะคะแทนค่ะเพราะว่าการพับกิ่งอะ อย่างแรกเลยมันไม่มีเชื้อโรคจากกรรไกรหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเข้าไปในลำต้นของเขานะคะ เปอร์เซ็นต์การรามต่อของไดแบ็กก็จะน้อยกว่านะคะ หนึ่งลองใช้วิธีนี้แล้วก็ได้ผลดีทีเดียวนะคะสำหรับการกำจัด ไดแบ็ก ของต้นกุหลาบที่สวนนะคะก็โอเคเลยสุดท้ายนะคะคือการสำรวจใบต่างๆนะคะว่าใต้ใบหรือบนใบเป็นอะไรเหมือนอันเนี้ยเป็นเชื้อรานะคะ เราจะต้องแยกเขาออกมาจาก ต้นต่างๆไหมคะนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะลามไปต้นอื่นๆด้วยนะคะต้นนี้เป็นเฮอร์โซกินคริสติน่านะคะที่ มีปัญหานะคะหนึ่งไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะใส่ปุ๋ยด้วยหรือเปล่านะคะพอดีใส่ปุ๋ยเคมีไปนะคะแล้วก็ ช่วงนั้นแดดค่อนข้างแรงสลับกับฝนตกบ่อยด้วยนะคะสลับกันอยู่ทุกวันเลยพอมาดูอีกทีก็มีสภาพใบแบบนี้นะคะหนึ่งก็ใช้วิธีเด็ดใบทิ้งไปเลยนะคะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใบลามมาเป็นที่เลือกวิธีเด็ดใบเพราะว่าใบเขาเยอะด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดใบเขาน้อยนี่ก็คงต้องแยกเขาออกไปนะคะเพื่อกันการลุกลามของรานะคะเทคนิคสุดท้ายก็คือการเด็ดดอกตูมนะคะเพื่อเป็นการพักต้นนะคะโดยเฉพาะหลังจากที่เราเพิ่งซื้อกุหลาบมาใหม่ๆนะคะจะช่วยให้ต้นกุหลาบเราโตไวขึ้นนะคะอันนี้เป็นมาโซระนะคะที่หนึ่งเลี้ยงมาแล้วก็พยายามเด็ดดอกเขาทิ้งนะคะเนี่ยค่ะเด็ดดอกตูมประมาณเนี้ยพอเราเริ่มเห็นเขาแบบมีก้านยาวๆออกมาเราก็เด็ดทิ้งไปเลยนะคะสัก 3-4 รอบก็จะช่วยให้ดอกกุหลาบเขา รอบถัดไปเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นดอกใหญ่ขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะที่อาจจะยังไม่รู้นะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็จากกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหาว่ามีแต่น้ำอีก <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ กินน้ำบ้างนะคะ จะได้ไม่ติดคอ ถ้ากินแต่เนื้อเดี๋ยวอาจจะติดคอได้นะคะ แอบหยอกๆนิดๆนะคะสำหรับใครที่ชอบอะไรกระชับสั้นๆนะคะ วันนี้ก็ลากันด้วย มาโซระนะคะ ดอกกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ กุหลาบที่แนะนำว่าให้ปลูกเลยนะคะ มือใหม่ ต้นนี้ถึกทนค่ะ แล้วก็เลี้ยงง่ายด้วย ใบสวยด้วยนะคะ มันวาวนะคะ ค่ะ ไปแล้วนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ไว้โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ